บุ๋มปนัดดาผัดข้าวให้ชาวบ้านน้ำท่วม โดนจับผิดทำไมไม่เปิดเตาแก๊ส เจ้าตัวมาตอบเอง สถานการณ์น้ำท่วมบริเวณภาคเหนือตอนบนตอนนี้ยังมีหลายพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงอยู่ เราเลยได้เห็นดาราบางคนลงไปช่วยในพื้นที่ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับบุ๋มปนัดดาค่ะ ที่ได้พาองค์กรทำดี อาสาเอาข้าวสารอาหารแห้ง ไปแจกช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบภัย ตอนกลางคืนก็มาเตรียมอาหารผัดข้าวให้ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้ได้กินกัน อย่างไรก็ตามได้มีภาพของบุ๋มที่กำลังผัดข้าวกล่อง และตักอาหารกล่องเพื่อที่จะเอาไปแจกกับชาวบ้าน แต่รูปนั้นกลับถูกเอาไปเมาส์ในเฟซบุ๊กกรุ๊ปหนึ่ง และถามว่าที่บุ๋มทำนั้นคือทำจริง หรือแค่ถ่ายรูปเฉยๆ ชาวเน็ตจับผิดบุ๋มทำอาหารเลี้ยงคนประสบภัยน้ำท่วม ผัดข้าวแต่กลับไม่เปิดเตาแก๊ส พร้อมกับวงกลมด้านล่าง ตรงกระทะข้าวผัด งานนี้ไม่รอช้าค่ะ บุ๋มเลยมาชี้แจงว่าตนเปิดเตาแก๊สแต่ไฟมันอ่อน พร้อมกับซูมให้ดูว่า ผัดข้าวและเปิดเตาแก๊สจริงๆ เรื่องแบบนี้ไม่ต้องสร้างภาพค่ะ ทำกับข้าวให้ทันชาวบ้านก่อนค่ะ สร้างภาพมานานแล้วค่ะ เป็นสิบปีแล้วค่ะ เฮ้อๆไปช่วยน้ำท่วมก็หาว่าสร้างภาพ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของแม่บุ๋มสู้ๆนะคะแม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ